ที่ใหญ่ที่สุดในระบบการคัดเลือกคณะผู้เลือกตั้งของสหรัฐนะครับ
อืม
ค่อนข้างมีความซับซ้อนนะครับคุณผู้ชมสหรัฐอเมริกาเนี่ยจะไม่ได้เลือกตั้งโดยตรงนะฮะจะเป็นการที่ประชาชนไปใช้สิทธิ์แล้วเป็นระบบ winner takes all ก็คือใครชนะ ในรัฐนั้นก็จะได้จำนวนคณะผู้เลือกตั้งทั้งรัฐไปเลย
ทั้งหมด อ๋
โอ้โ
แล้วคณะ
อ
ห
ผู้เลือกตั้งนี่แหละก็จะไปทำหน้าที่โหวตเลือกประธานาธิบดีในสภานะครับซึ่งรัฐเพนซิลเวเนียเนี่ยมีคณะผู้เลือกตั้งสูงถึง สิบเก้า คนนะครับคุณผู้ชมแล้วก็ถามว่าผู้สมัครแต่ละคนเนี่ยต้องการเสียงจากคณะผู้เลือกตั้งคนละเท่าไหร่
ค่ะ
อืม
ก็สองร้อยเจ็ดสิบฮะก็คือกึ่งหนึ่งนะครับคุณผู้ชมคณะผู้เลือกตั้งของสหรัฐเนี่ยมีทั้งหมดห้าร้อยสามสิบแปดคนครึ่งหนึ่งก็คือสองร้อยหกสิบเก้าแปลว่าถ้าจะเป็นผู้ชนะต้องได้สองร้อยเจ็ดสิบขึ้นไปนะครับซึ่งก็มีการทำผลสำรวจออกมาตามที่เราบอกไปเลยเนื่องจากว่า
ค่ะ
เราเนี่ยรู้อยู่แล้วว่าในห้าสิบรัฐของสหรัฐอเมริกาเนี่ยนะครับรัฐไหนเป็นรีพับลิกันรัฐไหนเป็นเดโมแครตเมื่อเอาคะแนนเสียงของรัฐที่รู้อยู่แล้วมารวมกันแล้วมาดูว่าผู้สมัครแต่ละคนเนี่ยต่างต้องการคณะผู้เลือกตั้งอีกกี่คนจึงจะสามารถชนะได้ตอนนี้ก็สรุปออกมานะครับว่าถ้าสมมุติเป็นคามาลาแฮร์ริสก็จะต้องการคณะผู้เลือกตั้งเพิ่มอีกแค่สี่สิบห้าคนเท่านั้นส่วนโดนัลด์ทรัมป์ต้องการมากถึงห้าสิบเอ็ดคนด้วยกันเพราะฉะนั้นเนี่ยรัฐเพนซิลเวเนียก็เลยกลายเป็นรัฐสมรภูมินะครับเพราะชนะรัฐนี้ได้ก็เอาไปหมดเลยเหมายกเข่งสิบเก้าคน
อืม อืม ถือว่าเยอะกว่า โอ
อืม
แล้วก็ไป้เก็บรัฐอื่นๆอีกเล็กน้อยก็จะสามารถชนะกลายเป็นประธานาธิบดีคนต่อไปทั้งสองผู้สมัครเนี่ยยังออกมาสำทับด้วยนะครับว่าพึงพอใจกับกระแสของการออกมาใช้สิทธิ์ในครั้งนี้เพราะว่าในบรรดาหนึ่งร้อยห้าสิบกว่าล้านคนที่มีสิทธิ์ลงคะแนนเสียงการเลือกตั้งในครั้งนี้เนี่ยตอนนี้ออกมาใช้สิทธิ์ล่วงหน้าแล้วนะ
ค่ะ
ค่ะ
สูงถึงเจ็ดสิบแปดล้านคนฮะ
โอ้โ
โอ
ซึ่ง้มากกว่าครึ่งหนึ่งของการเลือกตั้งเมื่อสมัยปี
ห
สองพันยี่สิบ ด้วยก็ถือว่าเป็นความคึกคักที่เกิดขึ้นนะครับแต่ก็เป็นตัวสะท้อนหลักถึงการแบ่งแยกอย่างชัดเจนของความรู้สึกนึกคิดของประชาชนชาวสหรัฐฮะเพราะมันแบ่งแบบครึ่งต่อครึ่งเลยเออก็คล้ายๆกันคล้ายๆกันกับบางที่เหมือนกัน
อืม ค่ะ มันก็
ไม่บางที่ที่เคยเห็นเขาก็ไม่ได้แบ่งครึ่งนะก็ชนะขาดนะ
เออ เขาก็ทิ้งห่างอยู่
แต่ก็สุดท้ายก็ก็ไม่ได้
เออ อืม
เอ๊ะแล้วพูดถึงที่เดียวกันไหม
น่าจะคล้ายๆใกล้ๆกัน
<laughs> เออก็ด้วยระบบด้วยระบบไงเออของ
ใช่
เออ
เขาเป็นระบบประธานาธิบดีก็แค่
ค่ะ
ค่ะ
โกยคะแนนคณะผู้เลือกตั้ง
ให้ได้มากที่สุด
ทั้งหมด
อืมแต่ของเราเป็นระบบรัฐสภา
อ๋อ
อ้าวสรุปของเราเหรอค
ยังไม่ได้พูดเลยว่าที่ไหน
เอาเหรอ
ะ?
<laughs> เออโอ้ตาย
เอ อ
อืม
พูดเกินไปนิดนึง
บางที่บาง
ค่ะบาง
อ่ะ
ที่
ที่
เพราะฉะนั้นเฝ้ารอจับตาได้เลยคุณผู้ชมเพราะว่าตอนนี้เหลืออีกเวลาประมาณสักสิบชั่วโมง
ค่ะ
โอ้โฮ
คูหาเลือกตั้งของสหรัฐก็จะเปิดแล้วแล้วพรุ่งนี้นะครับระดับปรมาจารย์ทั้งวงการจะมารวมตัวอยู่ที่อมรินทร์ทีวีทุก
อืม โอ้โห
อืม
ช่องทางไม่ว่าจะเป็นทางออนไลน์หรือว่าทางทีวีวิเคราะห์จนกว่าจะรู้ชื่อของประธานาธิบดีคนต่อไปครับ
พรุ่งนี้อยู่รอเจอคุณสุทธิชัยกันนะ
อืม
เออเนาะไม่ได้เจอกันนานมาก
นะ เออนี่คือกูรูตัวจริงเลยนะคะคุณผู้ชมเจ้าพ่อวงการสื่อที่แท้ทรูผู้มาก่อนการในหลายๆเรื่องพรุ่งนี้คุณผู้ชมรอติดตามหน้าจออมรินทร์ได้เลยค่ะแต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวพากลับมาเนี่ยบ้านเราดูตะป๋องกันหน่อยไม่ว่าชาติไหนกำลังจะเลือกประธานาธิบดีหรือว่าผู้นำคนใหม่แต่คนไทยบางคนไม่สนใจอ่ะใช้ชีวิตแบบเดิมขี้เมาแบบเดิมแล้วก็ไปข่มขู่เพื่อนบ้านค่ะ
อืม ครับ อืม
ไม่ได้ท้องนะคะ อ้วน <laughs> เขาถามหนูว่ากี่เดือนแล้ว
อ๋อนี่ก็ท้องเหมือนกันเดี๋ยวรอดูไม่ได้
ไม่ได้ท้องค่ะอ้วน
ขี้ไม่หมดด้วยเดี๋ยวรอดูได้
อ้วน